ไดโนเสาร์คาร์โนทอรัส เป็นไดโนเสาร์ประเภทเทโรพอดสะโพกกิ้งก่า เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดใหญ่ อาศัยอยู่ในทวีปอเมริกาใต้ ในตอนปลายของยุคครีเทเชียส หรือประมาณ เจ็ดสิบ ล้านปีมาแล้ว คาร์โนทอรัส เป็นนักล่าสองเท้าที่มีน้ำหนักเบา ขนาด เจ็ดจุดห้า ถึง เก้า เมตร และมีน้ำหนักอย่างน้อย หนึ่ง ตัน มันมีขาที่สั้นมากเมื่อเทียบกับเทอโรพอดชนิดอื่นๆ ด้วยน้ำหนักตัวที่เบา ทำให้มันเป็นไดโนเสาร์ที่ปราดเปรียวและว่องไว ความพิเศษของมันคือ มีเขาอยู่เหนือดวงตาสองเขา ซึ่งไดโนเสาร์เทอโรพอดชนิดอื่นๆ ไม่มีเขาแบบนี้ และสันนิษฐานว่าเขาเล็กๆสองคู่นี้ใช้ในการทำร้ายเหยื่อขนาดเล็ก ฟันของมันยาวและเรียว แหลมคมมาก กรามมีความยืดหยุ่นสูง มันสามารถกัดได้อย่างรวดเร็ว แต่ไม่แรงนะ การกัดอย่างรวดเร็วนี้ช่วยให้การล่าเหยื่อขนาดเล็กง่ายขึ้น เนื่องจากความยืดหยุ่นของกราม มันสามารถกลืนเหยื่อขนาดเล็กได้ทั้งตัว ถึงมันจะชอบล่าเหยื่อขนาดเล็ก แต่มันก็สามารถล่าไดโนเสาร์ขนาดใหญ่ได้ด้วย พวกมันเป็นนักล่าที่โดดเด่นมาก และยังเชื่อว่าพวกมันวิ่งเร็วที่สุดเมื่อเทียบกับบรรดาไดโนเสาร์ขนาดใหญ่พันธุ์อื่นๆ